รายงานพิเศษโดยทีมข่าวศิลปวัฒนธรรมและแรงบันดาลใจจาก NewsUniverseTV ฝากถึงแฟนข่าวทุกท่าน หากคุณรู้สึกว่าเรื่องราวนี้ควรถูกบอกต่อ ขอแรงคนละหนึ่งกดติดตาม เพื่อให้ช่อง NewsUniverseTV ของเราทะลุ 100,000 subscribers เร็วที่สุด เพราะเรื่องดีๆ แบบนี้ เราอยากให้คุณได้เห็นก่อนใคร
เสียงจากแดนลาว น้องต้นข้าว สุปรียา ดังข้ามประเทศ แฟนคลับลาวเรียกร้องอยากเห็นตัวจริง เด็กหญิงอายุเพียง 13 ปี แต่ชื่อของเธอกลับกลายเป็นที่รู้จักในสองประเทศ เสียงร้องของเธอทำให้ผู้ใหญ่หลายคนต้องน้ำตาซึม และทำให้คนอีกหลายแสนคนในลาวและไทย ต้องเปิดทีวีรอฟังทุกเย็น เด็กคนนี้ชื่อว่า ต้นข้าว สุปรียา และนี่คือเรื่องราวของเด็กหญิงคนหนึ่งที่กำลังเปลี่ยนวงการลูกทุ่งไทย ให้สะเทือนถึงต่างแดน ตอนที่ 1 จุดเริ่มต้นของต้นข้าว สุปรียา ต้นข้าว เด็กหญิงจากจังหวัดกาญจนบุรี ชีวิตของเธอเริ่มต้นจากบ้านเล็กๆ ธรรมดาในต่างจังหวัด บ้านหลังที่เสียงเพลงคือเพื่อนในทุกวัน และไมค์ตัวเก่าคือของเล่นในวัยเด็ก ตั้งแต่ยังเล็ก ต้นข้าวชอบร้องเพลงกับคุณแม่ เธอเล่าว่า แม่เปิดลูกทุ่งทุกวันค่ะ หนูจำเนื้อได้เอง ร้องได้โดยไม่ต้องมีดนตรี ความสุขของเธอไม่ใช่การได้ของเล่นราคาแพง แต่คือการได้ร้องเพลงให้แม่ฟัง วันหนึ่ง ครอบครัวของเธอส่งคลิปสมัครเข้ารายการ ดวลเพลงชิงทุน ไม่มีทีมงาน ไม่มีครูสอนร้อง ไม่มีแม้แต่เครื่องแต่งหน้ามืออาชีพ มีเพียงความกล้าและความฝัน ใครจะรู้ว่าเด็กหญิงตัวเล็กๆ ที่จับไมค์ในวันนั้น จะกลายเป็นชื่อที่คนทั้งประเทศพูดถึงในวันนี้ เสียงของเธอไม่ได้ดังเพราะโชคช่วย แต่มันดังเพราะพลังของความตั้งใจและความจริงใจที่ส่งออกมาผ่านทุกถ้อยคำในเพลง ตอนที่ 2 ดังข้ามประเทศ กระแสจากฝั่งลาวไม่ใช่ทุกคนจะรู้ ว่ารายการดวลเพลงชิงทุนนั้น ไม่ได้มีแฟนคลับเฉพาะในประเทศไทย ประเทศลาวคือหนึ่งในประเทศที่ผู้คนติดตามรายการนี้มากที่สุด ทุกเย็นหลังเลิกงาน หลายบ้านในเวียงจันทน์ ปากเซหลวงพระบาง จะเปิดทีวีดูดวลเพลงชิงทุน พร้อมกันทั้งครอบครัว และชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในช่วงปีที่ผ่านมา คือต้นข้าว สุปรียา ในช่อง YouTube และเพจต่างๆ เต็มไปด้วยคอมเมนต์จาก FC ชาวลาว บางคนเขียนว่า น้องต้นข้าวเสียงดีหลายเด้อ ร้องม่วนคือใจเลย บางคนบอกว่า อยากให้น้องมาตามงานที่ลาวแน่เด้อ FC ลาวรออยู่ แม้แต่คอมเมนต์ภาษาอังกฤษก็เริ่มมีให้เห็นมากขึ้น Her voice is pure and emotional. This girl deserves to be known worldwide. คำชมเหล่านี้ไม่ได้มาจากแฟนเพลงธรรมดา แต่มาจากหัวใจของผู้ฟังจริงๆ เพราะเสียงของต้นข้าวไม่ได้แค่ไพเราะ แต่มันซื่อและซึ้ง มันคือเสียงที่สะกดใจ โดยไม่ต้องมีดนตรีประกอบมากมาย หลายคนในลาวพูดตรงกันว่า ตอนต้นข้าวร้องเพลง เหมือนเรากำลังฟังเสียงจากหัวใจของคนดีคนหนึ่ง และนั่นแหละ คือเหตุผลที่ทำให้เธอข้ามพรมแดนได้ โดยไม่ต้องพึ่งสื่อใหญ่หรือทีมโปรโมท ช่วงคำพูดที่ทำให้น้ำตาไหล บางคนเกิดมาเพื่อร้องเพลง บางคนเกิดมาเพื่อเล่าเรื่องชีวิตผ่านน้ำเสียงของตัวเอง และต้นข้าวคือทั้งสองอย่างในคนเดียวกัน เพราะเธอไม่ได้ร้องเพลงเพื่อแข่งขัน แต่ร้องเพื่อให้คนฟังได้รู้ว่าความฝันมันยังสวยงามเสมอ ในตอนหนึ่งของรายการ ต้นข้าวพูดกับพิธีกรว่า หนูอยากให้คนที่ลำบากเหมือนหนูมีกำลังใจค่ะ หนูร้องเพลงเพราะอยากให้เขาสู้ ประโยคสั้นๆ จากปากเด็กหญิงอายุ 13 ปี ทำให้ผู้ใหญ่หลายคนในสตูดิโอต้องหลบกล้องเพื่อเช็ดน้ำตา เพราะมันคือคำพูดจากหัวใจจริงๆ ของเด็กคนหนึ่ง ที่ไม่ได้อยากดัง แต่อยากส่งพลังให้คนอื่น ผ่านเสียงเพลงของเธอ ตอนที่ 3 ราชินีลูกทุ่งแห่งอนาคต จากเด็กหญิงตัวเล็กๆ วันนี้ต้นข้าวมีแฟนคลับกระจายอยู่ทั่วประเทศ ทั้งในไทย ลาว และแฟนเพลงไทยในต่างแดนอย่างอเมริกา แคนาดา และออสเตรเลีย ทุกคลิปที่เธอร้อง เพลงที่เธอแต่ง หรือคลิปงานแสดง จะมีคอมเมนต์ให้กำลังใจนับพัน หลายคนบอกว่านี่แหละ ว่าที่ราชินีลูกทุ่งคนใหม่ของเมืองไทย ถ้าเธอยังรักษาความเป็นต้นข้าวไว้ได้แบบนี้ เธอจะไปได้ไกลแน่นอน ต้นข้าวไม่ได้มีแค่เสียงดี แต่เธอมีสิ่งที่ศิลปินรุ่นใหม่หลายคนยังขาด คือ ความนอบน้อม และความกตัญญู ทุกครั้งที่ขึ้นเวที เธอมักจะพูดถึงแม่เสมอ และเมื่อใดที่พูดถึงครอบครัว เธอจะยิ้ม ก่อนน้ำตาจะรืนขึ้นมาในตา เธอเคยพูดไว้ว่า หนูอยากให้พ่อแม่ได้พักบ้าง หนูจะร้องเพลงไปเรื่อยๆ จนกว่าท่านจะไม่ต้องเหนื่อยอีกต่อไป คำพูดนั้นไม่ต้องมีดนตรีประกอบ ก็ไพเราะที่สุดในโลก บทสรุป จากเด็กหญิงสู่แรงบันดาลใจ เธอไม่ได้เกิดมาในบ้านที่ร่ำรวย แต่เธอเกิดมาในบ้านที่มีเสียงเพลงและความรัก ต้นข้าวอาจยังเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆ แต่สิ่งที่เธอทำได้ในวันนี้ คือสิ่งที่ผู้ใหญ่หลายคนยังฝันไม่ถึง เธอพิสูจน์ให้เห็นว่า อายุไม่ใช่กำแพงของความฝัน และเสียงของความจริงใจนั้นสามารถข้ามพรมแดนได้แม้ไม่มีล่ามแปล เสียงของต้นข้าวกำลังกลายเป็นสะพานเชื่อมสองวัฒนธรรม ไทยและลาว และในขณะเดียวกัน เธอก็เป็นแรงบันดาลใจให้เด็กอีกหลายพันคนที่กำลังต่อสู้กับชีวิต เพราะเมื่อเธอร้องเพลง โลกทั้งใบเหมือนหยุดฟัง และเมื่อเธอยิ้ม หัวใจของคนฟังทั้งสองประเทศก็ยิ้มตาม นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของนักร้องเด็กหญิง แต่นี่คือเรื่องของพลังศรัทธาของเด็กคนหนึ่ง ที่ใช้เสียงเพลงพิสูจน์ว่า ความฝันไม่จำเป็นต้องใหญ่โต แค่ซื่อสัตย์กับมันก็เพียงพอแล้ว
ฝากติดตามช่อง NewsUniverseTV ของพวกเราด้วยนะคะ ในฐานะทีมข่าวผู้เก็บเรื่องราวดีๆ จากทั่วประเทศ เราเชื่อว่าพลังบวกคือสิ่งที่ควรถูกเล่าต่อให้ไกลที่สุด หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของน้องต้นข้าว หรืออยากติดตามข่าวดี ข่าวอบอุ่นหัวใจ ข่าวศิลปวัฒนธรรม และแรงบันดาลใจจากทุกมุมของสังคม ขอแรงทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง NewsUniverseTV เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรา และเพื่อให้เรื่องราวของคนดีๆ อย่างน้องต้นข้าว ได้ส่งต่อไปถึงหัวใจของทุกคน เป้าหมายของเราคือ 100,000 Subscriber และคุณคือหนึ่งในพลังสำคัญที่ทำให้เราก้าวไปถึงตรงนั้นได้